สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทราบหรือยังวันนี้เราจะทำอะไรกัน ยังเลยเหรอครับ วันนี้ ทีม ที โอ ที ทีมคณะอาจารย์จากสตูล พร้อมกับพวกเรานักเรียนโรงเรียนเกาะบุหลนและทีมงานทั้งหมด เราจะ ไปทำกิจกรรมเรื่องความสะอาด เราจะดูแลชุมชนกัน เราจะทำความสะอาดในชุมชนบุหลนเราดีไหมครับ
ดีค่ะ
เคยทำบ้างหรือเปล่า
เคยค่ะ
ไม่เบาจัง เคยทำบ้างไหมครับ
เคยค่ะ
เก่งมากปรบมือตัวเองหน่อย
ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มา กับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง
มีเราทุกคน
ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อีก ไม่ช้าไม่นาน เราเองคงต้องไป แต่มัน ก็ยังมีโลกใบเก่า
ยังต้องมีอีกหมื่นล้านคน เข้ามาอยู่ที่นี่แทนเรา
คือเด็กของ
เรา เด็กๆที่เขาไม่เดียงสา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เลวร้ายอย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา